บ่าย2 โมงครึ่งแล้วนะครับ บ่าย2 โมงครึ่งแล้ว สลัวสลัวทั้งวันเลยครับนี่ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับปอแปะปอแปะ ตากลมนะครับปลา ซื้อมาจากตลาดทรัพย์ทวี อ่างทองนะครับ ไม่มีแดดนะครับวันนี้ นี่บ่าย2 โมงครึ่งกว่าแล้ว3 โมง 39นะ โอเค พัดลมเป่าหมดครับแห้งแห้งแห้งเหมือนกันนะครับ แต่แห้งคนละอย่าง ปลาสวายกับปลาช่อนนะครับ มีแดดนะครับ แต่ไม่มี กระด้งตากนะครับ ไม่มีที่ตากปลาตาก ไม่หมดนะครับ ต้องตากไปนี้ต่อ ซื้อมาหลายโล 7 โลครับ ตากมีแค่กระด้งสองอัน ที่ตากเนี่ย 5 โมง 24 นาทีนะครับ จะขึ้นแล้ว เก็บปลาดีกว่าครับนี่เขาแห้งอยู่นะครับ แห้งแบบแห้งแบบแห้งอ่ะหมาดๆนะครับนี่ ไม่มีน้ำติดเลยครับ จับดูแล้ว โอเคครับใช้ได้อยู่ครับตากลม เพราะฟ้านี่ สลัวสลัวนี้ตลอดเลยครับนี่5 โมงจะครึ่งแล้ว ฝนตก บอกไปแล้วก็หยุดไว้ทั้งวันนะครับ ที่นี่ หมู่บ้านรางบัว โอเคครับ เก็บปลาละ เก็บพัดลมด้วยเนี่ย เป่าทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้าเลยครับจนเย็นครับ แต่ปลาไม่เหม็นนะครับ ใช้ลมเป่าก็ได้นะ